จอมสวรรค์ ให้เกียรติในการทอดพระบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยวีรชัย ทาทวงศ์ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยเทียนชัย ฟองคำ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยสว่าง มังกา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยนิตยา อุขา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 เป็นเกียรติในการทอดพระบังสุกุล ขอเรียนเชิญผู้ช่วยจันฟอง ชุมมงคล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 ขอเรียนเชิญผู้ช่วยโชคชัย นนทจิต ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 ขอเรียนเชิญคุณสุรพล ขัดแก้ว สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลธารทองหมู่ 3 ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยชูดิษแสงแก้ว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญพ่อหลวงอารีนาวา ประธานผู้สูงอายุหมู่ 3 เป็นเกียรติเป็นตัวแทนผู้สูงอายุในการทอดพระบังสุกุล ขอเรียนเชิญพ่อหลวงดวงคำ เรืองศรี ประธานผู้สูงอายุหมู่ 4 ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญพ่อจันคำ อุทาคำ ประธานผู้สูงอายุหมู่ 5 ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญพ่อเกษมกรุณา ประธานผู้สูงอายุหมู่ 6 ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญพ่อถวิล เทพประสงค์ ประธานผู้สูงอายุหมู่ 7 ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญพ่อจันแก้ว ตาหน่อแก้ว ประธานผู้สูงอายุหมู่ 8 ขอเรียนเชิญพ่อสมพร อินทจักร ประธานผู้สูงอายุหมู่ 11 เป็นตัวแทนผู้สูงอายุในการทอดพระบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยการฟูกัน ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยทวินใจพลแสน ให้เกียรติในการทอดพระบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญคุณปันใจดี บ้านน้ำลัด ขอเรียนเชิญคุณเดช ตรงรังสี บ้านน้ำลัด ให้เกียรติในการเป็นตัวแทนญาติทอดพระบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญพ่อแสงล่าปั้นรูป ขอเรียนเชิญครับ พ่อแสงล่าปั้นรูป ขอเรียนเชิญพ่อจันทร์ พันตาแก้ว ขอเรียนเชิญครับ ให้เกียรติในการทอดพระบังสุกุล ขอเรียนเชิญพ่อฝันมโนวัง ขอเรียนเชิญพ่อคำตาจันทร์ ขอเรียนเชิญพ่อบุญส่งปูกัน ขอเรียนเชิญผู้ช่วยหลักชัยโนแก้ว ขอเรียนเชิญแม่ปิ่นงามวิไล ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญแม่อ่อนแก้วภูกัน ขอเรียนเชิญแม่สุขวรรณโล ขอเรียนเชิญแม่ช่วยปั้นรูป เป็นเกียรติเป็นตัวแทนผู้สูงอายุ อุบาสกอุบาสิกา นักปฏิบัติธรรม ทำพิธีในการทอดพระบังสุกุล ขอเรียนเชิญแม่จันเป็งสุวรรณา ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญแม่กล่อมแก้วศรีสมบัติ ขอเรียนเชิญแม่จันสมปั้นรูป ทอดพระบังสุกุล ในนามของคณะเจ้าภาพกราบขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ท่านผู้มีเกียรติ อุบาสกอุบาสิกา คณะญาติทุกท่านนะครับ ที่ได้กรุณาออกมาเป็นตัวแทนในการทอด
Uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, Uppāditvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.